เด้สีแดงแดงอุ้ยไอ้วินงามแท้เห็ดผึ้งขาลายเนาะ
แม่น
เม็ดน้องหนึ่งจุนยางหนีแล้วเนาะบ่เห็นโอ้ยดอกบ่งามนึงเนาะอีกจุ่มเห็ดกอใหญ่จ้ะดีจุ่มเป็นตาหักตาหักเลยอ๋ออยู่นี่ก็ยังงามๆอยู่เนาะจ้ะอ๋อนี่ดีจุ่มหนึ่งไอ้วิน
กลุ่มแรกของนี้ครับ
งามๆเลยจ้าหุ่น
จักดอก
สามดอกไอ้วินสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินคือเก่าเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เขามารับชมบายมินกับน้องหนึ่งนะครับในการเก็บเห็ดมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่เท่าใดน้องหนึ่ง
มื้อนี้ตรงกับวันที่7เนาะจ้าตรงกับวันพุธจ้าเดือนกันยายน2565เนาะจ้า
พิกัดใดมื้อนี้
มื้อนี้พิกัดก็มาน้องจองห้องให้ห้องเฮาคือเก่านี่ล่ะจ้า
อยู่ในเขตคุ้มหนองจองห้องไห้ครับบ้านหนองแปนหมู่3ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับก็สิหาข้ามไปทางทิศใต้พุ่นนะครับลงไปทางป่าหนองแปกพุ่นนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับสิมีเห็ดหยังแหน่อากาศตอนนี้ก็2 โมงกว่าๆแล้วน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ผลกระทบจากพายุหินน้ำนอก็ยังมีอยู่ครับไปลุ้นกันเบิ่งครับ
นี่เริ่มต้นเฮาจูมเห็ดกอใหญ่จ้าอีกจูมหนึ่งจ้าเห็ดกอใหญ่จ้า
นี่น้องหนึ่งดอกหนึ่งอย่าเพิ่งย่างหนี
โอ้โหน้องหนึ่งจนอย่างนี้เนาะ
มัน
ฮัน มื้อนี้น้องหนึ่งได้เก็บเห็ดผึ้งแล้วมื้อนี้หลังจากบ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะ
ลาเห็ดเพิงละ เห็ดเพิงไข่เนาะ
แม่นดี
แก่แน่แล้วเนาะ
จ้าเริ่มแก่แล้วน้องหนึ่งบ่ได้เข้ามาสองมื้อเนาะจุดนี้ก็ยังจูมอยู่แต่ว่าคือสิแม่น
เกลียขา
แยกกันเนาะเฮ้จูมหน่อยเพิ่นก็มีอยู่เนาะให้วินเนาะ
แม่น
คันว่าสิเบิดก็ได้เนาะนี่จูมเห็ดผึ้งไข่จ้ะ
อ๋อ
โอ้ยไอ้วิน งามแท้เห็ดผึ้งขาลายเนาะ
แม่น
แม่โอ้ยฟังเสียง
ผมค่าลายยักษ์
แม่กับลูกเพิ่นบ่เนาะ นะ ตัวนี้เห็ดทานใหญ่เนาะจ้ะ เอาไปหนึ่งจ้ะ
ถ้ามียางนั่นบ่แม่นเด้ครับ
แม่นถ้ามียางบ่แม่นเนาะ
บี ให้พี่น้องเบิ่งแหน่หนึ่ง
เด้
การกาบย่างครับดิ่วใหญ่ๆ
จ้ะ อีกจ้ะ ปกติมันสิออกหมู่ใหญ่แห้งเนาะ เห็ดกอใหญ่จ้ะ อ้าวเห็ดกอจุ่มหนึ่งจ้ะ ไปจุ่มเห็ดกอจ้ะ จุ่มเห็ดกอใหญ่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ
อันนะครับบานเข้ามาไม้เฮ็ดนาแลเบิ่งครับ ตะเวนออกสุดคำเต็นพี่ละครับสิมีบ่เห็นบ่น้องหนึ่ง
กำลังเห็นสองดอกเลยพี่
พี่น้องก็หลายแห่งเด้อครับมื้อนี้ สงสัยมาหาเห็ดหามันไปใส่บุญข้าวสากเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
หมานทุกคนครับ
เห็ดหน้าแลเนาะจ้ะ จ้ะ เสียงรถพี่น้องก็มาคือกันเนาะ หันไผมันมันเด้อจ้า อันนี้จูมเพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้จูมงามเพิ่นจ้ะ
ใช่อีกน้องหนึ่ง
นี่ จ้า <laughs> ติดดินแห่งขาเพิ่น จ้า เอาสองดอกเพิ่นตัวนี่ อีกดอกหนึงจ้ะแข็งๆอยู่เด้อจ้ะ อีก อ้าวนี่สิมีเสียงรถแน่เนาะ <laughs> เพิ่นก็มาหากินหาอยากจ้ะ
อยากเห็นคนให้มาเบิ่งในป่าครับมื้อนี้
<laughs> จ้ะ หน้าแลเนาะจ้ะ สองดอกจ้าหมองนี้ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ ดอกใหญ่เพิ่นงามๆอยู่จ้าแข็งดีอยู่ เห็ดหน้าแลอีกจ้า อีกจ้า เห็ดหน้าแลมีหอดเจ้าของเพิ่น ดอกหนึ่งจ้าเอาสิพาพี่น้องไปเอาจูมเพิ่นเนาะจ้ะ
อยู่ไสล่ะบัด
เด้จูมงามๆเลย
ทางทางรถ เลยครับ คาดว่า
นี่ แมนเอาโลดเนาะ จูมหนึ่งเนาะจ้ะ งามๆอยู่จ้า ดอกนี้นอนเกิดเลยเมื่อยบ่ฮะ โอ้ยเด้ นี่ตัวนี้งามๆเลยสีเพิ่นเนาะ
เสียงรถนั่นเพิ่นมาหากอยไปสังฆทานเนาะน้องหนึ่ง
นี่
ตกใจเบิดครับหลายแห่ง สังฆทานบ้านน้องหวาครับปืนในบ้านน้องแปลกนี่แหละเนาะ นี่น้องหนึ่ง
อ๋อ สองดอกพุ่นเลยนี่วิน นี่อีก เป็นเริ่มใหญ่ขึ้นมาแน่เนาะแต่ว่าแข็งงามอยู่จ้ะ นี่
สำหรับเห็ดปวกนี่บ่ทันเห็นอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะเห็นเห็ดปวกไฟแต่2-3มื้อก็แล้วเลยครับ
จูมเพิ่นจ้ะ นี่อีกดอกนึง
ได้อีกหนึ่ง
นี่
จะหาคักบ่คักเลยครับเห็ดติดดินอยู่ยังเห็นครับ <laughs> มื้อนี้ ครับหลีอยู่ในพงมันก็ยังเห็นอยู่ครับ เอาคักๆมื้อนี้
อ๋อตัวนี้เห็ดขาวดินเนาะเกิดนำกันกับเห็ดหนาแหล่เลยจ้ะ ขาวดินจ้ะ
มาจะตูมเห็ดหน้าแลครับ
อีกจ้ะ นี่อีกดอกนึง อ้าวตาหน่อยเขาคือแล้วเนาะ
แม่น
นี่อีก จ้า เห็ดองค์นกหน่อยจ้าดอกนี่
ดอกงามๆเพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ขาหักบ่
แม่น <laughs> อีกดอกนึงจ้า เห็ดคือส่งสิเบิดแท้น้อยวินเด้อ อ๋ออยู่นี่ก็ยังงามๆอยู่นะจ้ะ สองสามดอกเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะเห็ดนาแลเนาะจ้ะ นี่อีกจ้ะแปดเนาะจ้ะ อีกดอกหนึ่งเนาะจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหน่อยเพิ่นเนาะจ้ะ อีกจ้ะ ขาตุปุอยู่ อีกดอกหนึงจ้ะเห็ดหนาแลเนาะจ้ะ นี่จุ่มหนึ่ง อ๋อตัวนี้ใหม่ทับเนาะ ดีจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ
นี่ดอกหนึ่งน้องหนึ่งเปล่าเก็บ
<laughs> น้องหนึ่งค่ะเนี่ยหาอีกอยู่
เห็ดลังแตก
นี่ <laughs>
แม่นเห็ดลังเหล่
อุ้ยตัวนี้นาแลสีชมพูตัวนี้ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
ตัวนี้นาเลธรรมดาบ่
จ้ะนาแลใหญ่ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
ขึ้นล่า
เอ้าคุณหมูคุณหลาตัวนี้
นี่ครับลักษณะขึ้นล่านะครับ หึ่นแห้งขมพร้อมครับอันตรายนะครับ
อ๋อนี่ดีจุ่มหนึ่งไอ้วิน
กลุ่มแหลกของมื้อนี้ครับ
<laughs> กลุ่มจุ่มๆเนาะงามๆเลย
ออกเป็นแปลนใจครับ
<laughs> ใบตองใบหนึ่งปกไว้เนาะจ้ะ เอ้า อีก ขี้ดินก็จังไปล้างเอาอีกอ้าว
ไว้มาไม้เห็ดกอบันทางปลานนทองนะครับ
พอแล้วไอ้วินพอแล้ว
ไว้กลับออกเมื่อแล้วครับเห็นแล้ววันนึง
เห็นแล้ว โอ้ยดอกบางงามนึงเนาะ สีสันสดใส อีก
ไม่ใช่อีก
พุดเด้อีก นี่ ยังอีกจุ่มหนึงจ้ะ ดีจุ่มเป็นตาหักตาหักเลย เอาเหลือมใจตาไหมเนาะ
นี่ครับ
งามๆเลยจ้าหุ่น
จากดอก
สามดอกไอ้วิน
พูดอีกดอกหนึ่งครับ
นี่ดอกแรกเขาบอกได้ว่าเบิ่งจักมือนี่ไอ้วินสองมือเลยเนาะ มือนี้มือสามบ่
มือที่สาม
เห็นนะ เนาะ โอ
ดอกจูมก็มีดอกบานก็มีครับไม้นี่
้
ฟังหองคือทายเบิ่งนี่แหละครับ อีกดอกหนึ่ง ใหญ่คือกัน สามดอกนี้แกงก็อิ่มป่นก็อิ่มครับ เอาอย่างหันครับนี่เด้น้องหนึ่ง
โอ้ยน้องหนึ่งจุนยางหนีแล้วเนาะบ่เห็น ใบตองปลูกเพิ่นเนาะ
อันนี้เป็นทั้งในเนี่ยนี่มดกินอันนี้เพิ่นได้ครับนี่
แม่นจ้ะ
มดมากินจีบหน่อยเพิ่นครับ แต่ว่าใส่ได้นะน้องหนึ่ง
จ้า นี่อีกจุ่มหนึ่ง
รวบรัดตัดตอนมาโพ่นเฮ็ดไข่บานนี่
เห็นดอกหนึ่งเนาะ
โพ่นนี่มาบ่ค่อยผิดหวังครับ แต่ว่าถือแมงกินแน่นะน้องหนึ่ง
จ้า
ไต่โพ่นลงมานี่ก็
เห็ดก่อใหญ่จ้า
จูมงามขนาด นี่อีกดอกหนึ่งบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้า
สีเป่าทาแล้วครับน้องหนึ่ง
เย้สีแดงแดง
สีงามสดใสแห่งครับ โอ้ขาก็ใหญ่ๆเอาใส่ตาพี่บ่
ใส่ตาใหญ่นี่ละ
จังเบิ่งนะครับ
จุ่มเห็ดกอใหญ่จ้า เอ้า อ้าวดอกนี่ ก็เป็นผู้ผู้แล้วนี่
ถูกเหยียบ น้องหนึ่งว่าเห็ดแดงนาทั้งผลเอาใดนี่ครับเห็ด ผึ่งค้าลายนะครับนี่แหละครับเป็นเสือสดจากธรรมชาติเลยสิมีแมงมีนี่พาไปนะครับ กันนี่แหละเสือสัมพันธ์อยู่น้ำหอมเห็ดกอนะครับ
เอาเห็ดแดงหนาเนาะจ้ะ
นี่แหละครับมันจะมีป่ามี ก็สิมีเห็ดหลายๆชนิดคือผมบอกแต่ต้นคลิปแล้วน้องหนึ่งเอาแล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยง45แล้วครับ
จ้า
มื้อนี้เห็ดก็ค่อนข้างหายากเติบนะครับเนาะ ก็มาพบพ้อเห็ดก็อยู่ไม้สุดท้ายอยู่ครับทางลงมาทางนนทองอยู่นะครับ อ่ะมาสรุปเห็ดเบิ่งเห็ดกับน้องหนึ่งกันครับกระตาแหลกเข้า
มีเห็ดเผิงน้ำน้อยวินเนาะมื้อนี้เนาะเห็ดเผิงกับเห็ดนาเลยอะจ้ะ
แมนครับ กระตาที่สองเฮาเด้
นี่เป็นเห็ดกอเนาะจ้ะ
ครับ เครื่องตาเกือบเครื่องตาอยู่เนาะ
จ้ะก็ถือว่ามันเนาะจ้ะพี่น้อง
หน้าแหลกก็มีอยู่ครับ
จ้า นะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปวันพุธที่7เนาะจ้ะ เดือนกันยายน 2565น้องหนึ่งกับพาพี่น้องเขาพิกัดทางหนองจองเนาะจ้ะคุ้มหนองจองบ้านหนองแปนตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่ล่ะจ้ะมื้อนี้ก็มันเห็ดกอเนาะจ้ะกับเห็ดหน้าแหลกับเห็ดเผิงก็มีบ่หลายปานใดเนาะจ้ะเนาะผมสงสัยเพิ่นสิไหวแล้วเนาะจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินวินสิไปหาเห็ดหยังแหน่แต่ละมื้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอานะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สำหรับการเก็บเห็ดในวันพุธที่7กันยายน2565นี่ก็สิได้อำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับเนาะ โดยบรรยากาศทางเขาป่าทาง นนทองนี่แหละนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและก็ขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งคลิปจนจบนะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับ อย่ามีโรคภัยหลายใดๆมาก้ำกายนะครับสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆท่านนะครับผม โชคดีเป็นของทุกท่านครับโชคหมานเป็นของทุกๆคนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ